เป็นจั่งใดมื้อนี้ สิขึ้นแล้ววะเนี่ย
กุบปลาตกน้ำ
กุบปลาตกน้ำ โอ้ ก็ได้หลายอยู่
ปลาอันนี้ตัวนึง
ปลาหยัง
ปลาอันนี้แหละ
อ๋อ ปลาตะเพียน
ปลาจก
ปลาจก
โอ้ย ยาก ยาก
นี่กินยากดิ
ตกน้ำก่อนนะ เอ้า
<laughs> นอนเฝ้าปลา
ยายว่ามันบ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน หลับ อยากนอนก็นอนได้
นะ นั่งห่มแข ห่ม พยาว่ายายเป็นหยังคือหนอนนอนเฮา ยายอยากหลับมันก็ยังพยา มันเย็นอยู่เนาะ ห่มแข มันมาทานที่เห็นอยู่ที่หัวน้ำ
พอได้กิน
โอ้โห
พอได้กินแลง
<laughs> บ่พอได้ขายดอกวะ มันน่าจะเอามาตกจากสองคันพุ่นนะ
ลูกปลาค่อหรือลูกปลาโดนี่
เด้ ลูกปลาโดมันสีแดงกว่า
สีแดงเลย
โอ้ นี่ปลาค่อ แดงกว่านี้
ปลาค่อนี่ ลูกปลาค่อ
แดง แดงแท้ๆ เลยล่ะ ปลาโดอะ นี่มันแดงออกส้มนี่ เอายายเดี๋ยวได้หลายบ่เนี่ย นี่นะ
บ่ บ่ได้หลายดอก
โอ้ บ่ได้หลายว่าซั่น โอ้ ถ่อมโตเห็นเนาะ เออ เดี๋ยวผมถือให้
ถ่อมโตเลย ไปนาจังหามา
เอ้า ไปนาก็หามาบางนึงจะได้หลายกว่านี้ อันนี้ปลาหยังก็เนี่ย ปลาอันเนี้ย
อันเนี้ย
ครับ
อันบ่จักว่าเพิ่นว่าผู้ลางคนก็ว่าปลาอิหยัง ปลาปักสามปักเติมอิหยัง โอ้ย ว่าบ่เป็น
ปลากระมัง ติ
ติ แล้วบัดนี้หั้นยายเอิ้นแต่ปลาขาวตาสวด
<laughs> ปลากระมังเนาะ
บ่ฮู้จัก
รู้จักแต่ปลาขาว ปลาตะเพียน ปลาสร้อยไปติ
นี่ตัวใหญ่ตัวนึง
โอ้ นี่ปลาจกดิ
ปลาอันเดียวกันหั่นน่ะ ตัวใหญ่
เห็นบ่
เอิ้นแต่
ปลากระมังติ ตามันใหญ่ ตาล่นเนี่ย
หลายคนสิใต้
มื้อหน้าสิมาแต่เช้า
ไปบ้านด้วยแล้วก็มี เพราะว่าไปนาเห็นหลายไหม เนอะ นั่งมีห้อย
มื้อหน้าสิมาแต่เช้า มาเบิ่งตอนติ๊กได้หลายๆ นี่มาจนละติ๊กได้กันเบิดแล้วเนาะ
เมื่อวานนี้ให้บ้านน้ำดุกได้เป็นกระติก
เหรอ
มันใต้
โอ้
ยายบ้านก็ได้เป็นกระติกเมื่อหลังที่เจ้ามาแล้วนะเมื่อที่มาอีก เมื่อหน้าละลาย
มันมีเขาเปิดเขาปิดไฟอยู่
ลักเบิ่งป่าใหญ่ก่อนเด้อ
วางไว้ไหนก็วางรถถือข้ามไปรถ
บ่ยันผิด
โอ้ยผิดบ่เป็นมันผิดจริง
บ่ โอ้ใหญ่บ้านอยู่ไกลๆก็นอนพี่
อ้าวบ่เห็นนอนเล่นทั้งนั้น
เออมาลักเบิ่งป่าเนี่ย โอ
เด็ด้นอนซะดอก โอ้บักหอยจูบหอยนี่ขึ้นมาโคโลบักไงเลย
ได้เบิ่งจักหน่อยแหน่ มาปลุกยาย
เออ
มาปลุกยาย
นั่งเล่นคำสาคำ ไม่ได้หลายนะมึง
บ่ได้หลายดีเด้อ
บ่แล้ว
โอ้ ผมก็ว่าได้หลายจังนั้นเนี่ยคันว่าบ่ได้หลายนะ
ระวัง
ผมได้สองโตสิบ่
เกี่ยว
แล้วกินกันบ่หลายยายพัก
ยาไว้สนุกบ่
อ้าว
ยายลุกทันที
ก้มเช้าไหว เออ มึงเถียงป้าน้องไม่เขาน่ะ กงน่ะ
โอ้บ่ทันได้ถ่าย ส่องแต่ทางนี้บ่ส่องเอาโซโซโซ
อยากออกอีหลี
ครับขอบคุณครับ โอเคครับ โอ้บ่ทันเบิ่งตอนดึงอ่ะ
ได้โซอีหลีเนาะ เกิดแล้วมากขนาดว่า
มักกล้องนี่นะ
ต้องโดนตัวนี้เนี่ย โอ้หันพี่โดดข้ามกระติกหัวเป๊ะลงหัว
โอ้
เสียใจแค่ว่าสูงนี่
โอ้เสียดายนะล่ะ
นี่เติบ
โอ้
บ่ปานของยายมือบิดข้าง
เนาะเอามันกินอันเนี้ยใบชะรดเนี่ย
โอ้
เออมากินได้โดนกันยายมันจะของคน ก็แอนซอนเนาะ เอออยากเข้าโอ้
อยากออกกล้องอ่ะ กล้องก็บ่ทันได้จับดอกล่ะ เอาอีกเอาอีก
มาอีกเหรอ
มา ไม่มีผิดหวังใหญ่กว่าเดิม
อ้าวตัวใหญ่ๆนะคะ มืออื่นนี่นะเนาะกินบ่
เอา
เต็มแล้วเขาก็เปิด
น้ำห้วยนี่บ่แห้งบ่มีแห้งบ่
บ่ค่อยแห้ง
บ่ ได้ยินเพิ่นว่า
เขาไปเก็บแล้วเขาก็เปิดไฟ บ่อาจได้หรอก
เราบ่
ตอนที่ฉันงอ
เอาก็ยังดีวะมันตอดดีกว่าอยู่ซื่อๆวะ ตอดยังมีลุ้นดิ คันบ่ตอดนี่สินี่ติ <laughs> ลุ้นอย่างบ่ขึ้นเลย
บ่ตอดบ่ตอดบ่เอ้ยนั่น บ่ตอด เอ้ยฮัลโหล
เอาอีก2 นาที ลุ้น
ได้ทีละตัว
คุณ เมฆมืดถาม
โอ้ย โดมบ้านปรากฏได้ห้าตัวรุ่นแคนเนี่ย
คุณไปวังเขาปิดน้ำเนี่ยติ
เออ ตัวเดียวนะ <laughs> ตัวใหญ่
กลับแล้วติครับ
หว่านแห
หว่านกลับแล้วติ โอ้ เสียดายไม่เห็นเนาะ
หว่านเอาเสียเดียว น้ำมันหล่นแห้ง ปลามันลง
กดเลี้ยงติ บ่เอาปลาคังมาปล่อยนะ อยู่บ่ได้ดอกล่ะ น้ำมันติด ปลาคัง
หมดเลยแล้วติ
โอ้ ก็บ่แม่น โอ้ย บ่ทันได้หันจ้อย <laughs> เอ้ย มันก็คือปลานิลบ่แม่นติ ห้วยบ้านเฮาก็มีวะ
ในมันนั่นมันบ่แม่นปลาหมอคังดอกนะ คือปลานิลเนี่ย
นั่นน่ะ คือปลานิลก่อ
คือกับปลานิลเนี่ย
ก็เบิ่งคางมันนะวะ มันเอกลักษณ์มันก็คางดำมันนะ มันคือกับปลาหมอ ลูกปลาหมอกำลังเป็นหนุ่มเนี่ย ปลาเนี่ย กินทุกอย่างนะ มันบ่มีอันหยังกิน มันกินเบิด <laughs> คนก็บ่กิน มันบ่กล้ากินมัน
แต่มาแต่พรุ่งนี้ยังบ่ได้ปลาตัว
มากิน คิดว่างู ขา ทอดขาไปเว้ย ว่าไม่เนี่ย
บ่ สมมุติว่าผมบ่ไปปลุกบ่ <laughs> เออ
บ่ มีที่ขังที่เขา
ไป ไปก่อนผมอะ